สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ วันนี้ ตื่นแต่เช้านะครับ จะพาพี่น้องมาทำ ทำหางว่าวควายนะครับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหางว่าวควาย นี่คือว่าวควายติดบ้านแล้วครับ ต้องเจาะหางใส่ก่อนเพื่อสิติดบนหางมันขึ้นมาจังซี่เนาะ อันนี้บ่แม่นหัวเด้ครับ เป็นว่าวหางเอ้ย เป็นทั้งหางเขาเอิ้นหางควายนะครับ มันสิเลี้ยวแล้วก็มีหางมาจังซี่นะครับ อันนี้เป็นกกหางนะครับ ทางผุนเป็นหัวมัน เฮาก็สิเจาะรูครับแล้วก็สิใส่ลวดโยงครับ มามันเจาะรูกันเลยครับ ใส่สว่านนะครับ นี่สว่านครับ เจาะให้มันตรงกลางเลยครับเด้อพี่น้อง เรียบร้อยครับ เจาะหูแล้ว เจาะหูแล้วครับ เดี๋ยวเราสิ ใส่หางให้มันครับนี่คือหางมันครับ เป็นลวดโยงฝ้านะครับ เวลาเขาเฮ็ดฝ้าเขาสิเกาะกับคานนะครับ เขาเอิ้นจันทันนะครับ เกาะกับจันทันแล้วก็ห้อยลงมาครับแล้วก็ มัดกับแป้ที่เป็นตัวยิงฝ้านะครับมันเหลือครับผมเฮ็ดบ้านเหลือผมก็เลยเอามาเฮ็ด นี่ครับเจาะหูแล้วก็เสียบเข้าไปจังซี่ครับ นี่ ในหางควายเลยครับนี่ เดี๋ยว แล้วก็งอลวดลงไปครับ เอาเอาสั้นๆเนาะ ถ้าใส่ยาวมันก็สิหนักข้างข้างหางนะครับ เดี๋ยว กะประมาณก่อนถ้าใส่ยาว กะว่าให้มัน บ่ยาวแรงครับ นี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องนี่ มันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ อืมเวลาไปแล่นมันก็สิเป็นโจโรโจโรข้างเทิงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็สิ มา มัดไว้เอาเชือกมัดไว้หรือว่าเอา ผ้าเต็บมัดนะครับบัดนี้ เนาะ เห็นบ่ครับนี่สั้นๆเลยครับคลิปนี้ เดี๋ยวสิ ถ่ายเห็นกันชัดๆดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเอามาตั้ง เป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ เป็นจั่งซี้ มันไก่บ่ตัวนี้ มันละหางมันครับ กล้องมันไกลโพด เดี๋ยวถอยกล้องไปอีกก่อนจักหน่อย เห็นไหมครับพี่น้อง นี่หางมันครับ ปกติหางมันก็จะต้องสู้กันกลางครึ่งนะครับจังซี่นะครับ นี่ ว่าวควายใหญ่ครับสองเมตรกว่าสองเมตรยี่สิบเซนครับ กะสิเอา เอาผ้ามาพันมันนี่เนาะ ครับพี่น้อง บ่ให้มันดิ้นบ่ให้มันเอียงไปเอียงมาสิครับ เดี๋ยวเอาผ้าเต็บมาพันไว้ครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการเจาะหางควายเจาะหางควายนะครับ แล้วก็เสียผ้าเต็บพันแล้วก็สิเอา สิได้ติดหางมันมาต่อกันจังซี่นะครับก็สิได้แล้วแล้วก็สิเอาสายรุ้งมาพัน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  ให้มันงามครับ สีเงินสีทองสีแดงสีหยังก็ว่าไป โอเคครับมื้อนี้ก็มารีวิวสั้นๆแค่นี้เป็นวิธีการเจาะหางว่าวควายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายธกสบ๊ายบายธกสครับ